กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะ วันนี้น้องหญิงก็มีรายการพระบ้านสวยๆหลายรายการมาแบ่งปันนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่ แปดสิบ ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆ สองร้อย ส่งฟรีทุกรายการค่ะ พิเศษค่ะสองรายการ สามร้อย ค่ะ ชอบองค์ไหนคู่ใดพี่ๆโทรหาน้องหญิงพระบ้านได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าเจ็ดสาม แปดหนึ่งหกแปด ค่ะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์น้องหญิงพระบ้านใช้เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันพี่ค่ะ พี่ๆขาทักไลน์เข้ามาหาน้องหญิงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าโทรจะไวที่สุดนะคะ พี่ๆขาก็ฝากช่องน้องหญิงพระบ้านช่องน้อยๆด้วยนะคะ พี่ๆขาฝากช่วยกดติดตามช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหญิงนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนรอรับชมพระบ้าน ราคาเบาๆจากช่องน้องหญิงได้เลยค่ะ วันนี้รายการสวยๆหลายรายการค่ะ พิเศษมากๆค่ะพี่ๆขาก็ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ สองร้อย ส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงขออนุญาตเริ่มรายการแรกเลยนะคะ พี่ๆขา เริ่มที่องค์นี้ค่ะ พี่ๆขา องค์ที่หนึ่งค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ หลวงพ่ออี่วัดสัตหีบค่ะ สวยมากๆค่ะ รายการแรกนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ องค์นี้ค่ะ พระมเหสวนเนื้อชินค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่ๆขา ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ พี่ๆหาส่งฟรีทุกรายการ ต่อไปรายการที่สามค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ชมชัดๆกันได้เลยนะคะ รายการที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ พระเปิมลำพูนพิมพ์ใหญ่ค่ะ พี่ๆดูชัดๆนะคะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ เลี่ยมพิเศษเลยนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หกค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ วันนี้แบ่งปันพิเศษเลยนะคะ สองร้อย ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานนะคะ เลี่ยมพิเศษลงยาค่ะพี่ๆ ดูใกล้ๆนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่แปดนะคะ น้องหญิงแบ่งปันพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ รายการพระสวยๆนะคะ วันนี้ค่ะ ชอบคู่ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะพี่ๆ องค์นี้เลยค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ขยับให้ชมกันชัดๆนะคะ รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบค่ะ พระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ องค์ใหญ่ๆเลี่ยมข้างพิเศษแบบนี้รายการที่สิบค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆพิเศษเลยนะคะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะ สองร้อยส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างเก่านะคะ รายการที่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ เลี่ยมกรอบพิเศษซับสวยๆค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สวยมากๆค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลยค่ะ พระครูรอดค่ะ องค์สวยๆนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ ให้มองกันชัดๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ น้องหญิงให้สังเกตใกล้ๆทุกด้านเลยค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้เลยค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ น้องหญิงซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนรายการใดพี่ๆโทรหาน้องหญิงพระบ้านได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆขา ก็เป็นพระองค์ใหญ่ๆนะคะ เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในเนื้อผงนะคะ องค์นี้งดงามมากๆค่ะ เลี่ยมพิเศษลงยานะคะ รายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆขา สวยมากๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ เป็นองค์นี้เลยค่ะ หลวงพ่อเปิ่นพิมพ์ขี่เสือค่ะ เหรียญสวยๆนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ ออกวัดบางพระนครปฐมค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นองค์นี้ค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการพระเก่าๆสวยๆนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นองค์นี้นะคะ พระกิ่งเก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ ดูกันใกล้ๆนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ สองร้อยส่งฟรีทุกรายการนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ องค์นี้ค่ะ พระนาคปกเจ็ดเศียรค่ะ รูปหล่อสีเหลืองทองเลี่ยมพิเศษกันน้ำนะคะ งดงามมากๆค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ ออกวัดลำพันบองนะคะ ค่อนข้างใหญ่ค่ะ สวยมากๆค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ และรายการที่ยี่สิบค่ะ พี่ๆขา องค์นี้เลยค่ะ เป็นพระกรุนะคะ พระปางลีลาเนื้อชินค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ดูชัดๆค่ะ และรายการนี้เลี่ยมพิเศษด้วยนะคะ เก็บทรัพย์สวยๆอย่างดีค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ น้องหญิงแบ่งปันสองร้อยเท่ากันเลยนะคะ วันนี้พิเศษมากๆค่ะ พี่ๆขา นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระกรุนะคะ พระปางมารวิชัยรายการนี้ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ น้องหญิงให้พี่ๆสังเกตเนื้อหากันชัดๆนะคะ แบ่งปันเป็น อี พี พิเศษค่ะ สองร้อย เท่ากันทุกรายการเลยค่ะ รับเป็นคู่อยู่ที่ สามร้อย น้องหญิงส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ องค์นี้ค่ะ พระปิดตานะคะ นี่ค่ะ มีปิดแผ่นทองด้านหน้าค่ะ พระเก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันพิเศษเลยค่ะ เป็นหนุมานนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้หนุมานไม้แก่หลวงพ่อสุนนะคะ เก็บเลี่ยมทรัพย์พิเศษเลยค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเท่ากันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเหรียญหล่อเหรียญกลมนะคะ หลวงพ่อไปค่ะ นี่ค่ะ ของเก่าน่าสะสมนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พี่ๆชมได้เลยนะคะ ดูชัดๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ องค์นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ งดงามมากๆค่ะ สองร้อย ส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ นี่ค่ะ ชอบคู่ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ และรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้พิเศษมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ เก็บเลี่ยมพิเศษซับอย่างดีค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ ชมได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นรายการนี้นะคะ หลวงพ่อทบค่ะ นี่ค่ะ รายการพิเศษนะคะ เก็บทรัพย์สวยๆพิเศษอย่างดีเลยค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆค่ะ พระกริ่งองค์สีเหลืองทองค่ะ องค์พระเป็นพิมพ์ทรงเครื่องสวยมากค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ งดงามมากๆค่ะ น้องหญิงแบ่งปัน สองร้อย เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ชอบคู่ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ เก็บปลายทางได้นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านล่างใต้ฐานนะคะ ตรงนี้อุดกริ่งแบบนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ งดงามมากๆค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ น้องหญิงแบ่งปันเหรียญหล่อเก่าๆนะคะ หลวงพ่อทาค่ะ รายการเก่าเก็บสวยๆหลายรายการมากๆนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลยค่ะ นี่ค่ะพิเศษองค์ใหญ่ๆนะคะ เป็นพญาเต่านะคะ เก็บเลี่ยมพิเศษนะคะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ นี่ค่ะ รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้สวยมากๆนะคะ พี่ๆดูชัดๆนะคะ น้องหญิงซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จขี่สิงห์นะคะ เก็บเลี่ยมพิเศษสวยๆค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ นี่ค่ะ สังเกตยันด้านหลังกันได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง ค่ะ องค์นี้เลยค่ะ พระขุนแผนเนื้อผงนะคะ องค์นี้งดงามมากค่ะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ เลี่ยมกรอบลงยาแบบนี้ค่ะ พี่ๆชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชมด้านหน้าด้านหลังกันค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม ค่ะ นี่ค่ะ พระครูสังวรสุตาภิวัฒน์ค่ะ นี่ค่ะ ชมชัดๆใกล้ๆค่ะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ และรายการที่ สามสิบสี่ ค่ะ พระปางลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ เนื้อดินเก่าๆนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนรายการใดโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ น้องหญิงส่งฟรีให้ทุกรายการนะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ และรายการที่ สามสิบห้า ค่ะ เป็นพระรูปหล่อองค์นี้ค่ะ ค่อนข้างใหญ่ค่ะพี่ๆค่ะ เก็บเลี่ยมพิเศษซับในอย่างดีค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ สามสิบห้า ค่ะ สวยมากๆค่ะ โทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนรายการใดนะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก ค่ะ เป็นหลวงพ่อ เป็นหลวงพ่อทวดองค์นี้นะคะ พิมพ์เตารีดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นหมูหกตัวแบบนี้ค่ะ ชมแล้วชอบคู่ใดนะคะ พี่ๆโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะ ชมกันชัดๆนะคะ ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ เป็นพระปิดตาพิมพ์กลีบบัวนะคะ นี่ค่ะ รายการสวยๆนะคะ พี่ๆหาองค์นี้พิมพ์สองหน้านะคะ มีปิดแผ่นทองด้วยนะคะ และรายการที่สามสิบเก้าค่ะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชค่ะ พี่ๆขา นี่ค่ะ สังเกตรับชมกันใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ น้องหญิงให้ชมชัดๆนะคะ ออกวัดอุบลค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะ แบ่งปันพี่ๆเป็นรายการนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆนะคะ พร้อมเชือกถักลงรักปิดทองค่ะ นี่ค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านหลังฝังตะกรุดทองด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีตะกรุดทองถักอยู่ด้านในนะคะ และรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระผงนะคะ พระพุทโธน้อยนะคะ นี่ค่ะ ชมใกล้ๆนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะ พิเศษมากๆค่ะ แล้วก็หลังยันแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองค่ะ พระกริ่งไพรีพินาศค่ะ นี่ค่ะ ชมกันใกล้ๆดูกันชัดๆนะคะ องค์นี้อุดกริ่งด้านล่างนะคะ ด้านหลังระบุไพรีพินาศค่ะ เป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ นี่ค่ะ ชอบคู่ไหนองค์ใดนะคะ โทรหาน้องหญิงพระบ้านได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามค่ะ เป็นพญาครุฑองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ พญาครุฑหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆเป็นรายการนี้นะคะ เหรียญพระเจ้าตนหลวงนะคะ สีเหลืองทองสวยๆค่ะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ และรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เลยค่ะ พระปิดตาค่ะ นี่ค่ะ ชมชัดๆนะคะ ปิดแผ่นทองด้านหน้างดงามมากนะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ นี่ค่ะ วันนี้น้องหญิงแบ่งปันสองร้อยเลยค่ะ พิเศษทุกรายการเลยนะคะ และต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อโตนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหล่อ พิมพ์สามเหลี่ยมใหญ่ๆค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ พี่ๆค่ะ ออกวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ และรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ องค์นี้พิเศษงดงามมาก เป็นรูปหล่อพระนาคปกเจ็ดเศียรนะคะ พี่ๆดูใกล้ๆชัดๆนะคะ เป็นลักษณะองค์พระสีเหลืองทองค่ะ เก็บเลี่ยมพิเศษสีเหลืองทองเช่นเดียวกันค่ะ สวยมากๆค่ะ แบ่งปันสองร้อยเท่ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้พิเศษเลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ และรายการที่สามสิบแปดค่ะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านลงองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ รายการเก่าๆนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้พิเศษมากๆค่ะ ชอบคู่ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ และรายการที่สามสิบเก้าค่ะ เหรียญเก่าหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ ชมชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ดูกันใกล้ๆนะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ พี่ๆค่ะ และรายการที่สี่สิบค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเป็นพระกรุนะคะ พระกรุพระเก่านะคะ รายการที่สี่สิบค่ะ พิมพ์นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ วันนี้ชอบคู่ไหนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ และรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ มีเป็นเครื่องรางรูปปลานะคะ ลักษณะเป็นไม้แกะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องรางเก่าๆนะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ ก็มีรอยจานตรงบริเวณหัวปลานะคะ นี่ค่ะ รายการที่สี่ ห้าสิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ และรายการที่ห้าสิบสองค่ะ น้องหญิงแบ่งปันนี่เลยค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบใสๆพิเศษเลยนะคะ องค์นี้งดงามมากค่ะ รายการที่ห้าสิบสองค่ะ นี่ค่ะ มองกันใกล้ๆชัดๆนะคะ น้องหญิงแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ แปดสิบ นะคะ พี่ๆค่ะน้องหญิงเปิดแบ่งปันรายการพระบ้านราคาเบาๆนะคะ วันนี้ สองร้อย ส่งฟรีทุกรายการค่ะ พิเศษนะคะ รับคู่อยู่ที่ สามร้อย บาท ชอบคู่ไหนรายการใดค่ะ พี่ๆก็สามารถโทรหาน้องหญิงพระบ้านได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าเจ็ดสาม แปดหนึ่งหกแปด ค่ะพี่ๆค่ะ บันทึกเบอร์โทรน้องหญิงไว้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ น้องหญิงพระบ้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ หรือจะแอดไลน์นะคะ โทรไลน์เข้ามาหาน้องหญิงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ก็ฝากช่องน้องหญิงพระบ้าน ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ฝากช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหญิงพระบ้านสักนิดนึงนะคะ ที่สำคัญค่ะ กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน รอรับชมรายการพระบ้านราคาเบาๆจากช่องน้องหญิงได้เลยค่ะ วันนี้ฝากพี่ๆไว้ ห้าสิบสอง รายการค่ะ แล้วกลับมาพบเจอกับน้องหญิงได้ใหม่ อี พี หน้านะคะ พี่ๆค่ะ น้องหญิงพระบ้านสวัสดีค่ะ